ทีนี้ คำว่าตาย ตายภาษาคนก็ตายทางร่างกาย ภาษาธรรมก็ตาย ทางจิตใจ หรือทางคุณธรรม ภาษาคนตายทางร่างกายเอาไปเผาเอาไปฝังนี่ แต่ว่าก็มีจิตใจบางส่วนเนื่องกันอยู่กับกายระบบประสาททั้งหลายเนี่ยมันเนื่องอยู่กับกาย มันตายในทางกายตายด้วยกายตายด้วยกายก็ได้ แต่ถ้าว่าตายในทางธรรมนั่นหมายถึง คุณธรรม ในทางจิตใจ ตายหมด ถ้าพูดง่ายๆก็ความดีตายหมด นั่นคือตายในทางภาษาธรรม ร้ายกาจมากกว่าตายในทาง กายหรือทางภาษาคน คนบางคนตายหมดทั้งทางกายและทั้งทาง จิตทางธรรม คนบางคนแม้ร่างกายจะตาย แต่คุณค่าทางธรรมหรือทางจิตยังเหลืออยู่ก็มี ตายในที่นี้ก็มีอยู่สองความหมายในภาษาคนและภาษาธรรม นั้นขอให้คนสังเกตดูดีว่ามันมีประโยชน์นะความรู้ทางภาษาเนี่ย ภาษาคนและภาษาธรรมนี่มันมีประโยชน์ มันมีประโยชน์อย่างนี้ พยายามให้ รู้ไว้ทั้งสองภาษา